ครับสวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับเรามาดูอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ ว่า ลูกค้าเอาอะไรมาขายบ้างนะครับที่ผ่านไปเมื่อกี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลาสติกใสแกะฉลากนะครับอ่าเราก็ชั่งทั้งถุงนะครับบางตัวเราก็ หยวนให้ลูกค้านะครับแล้วเราก็จะไปคัดตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษขาวดำนะครับ อ่าลูกค้าก็จะแยกมาให้เรานะครับถ้าแยกมามันก็จะเร็วในการลงนะครับอ่า ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นกระดาษเศษนะครับตัวนี้ ครับผมผมก็ ทางร้านก็จะทำการตรวจ เช็คกันนะครับว่าสินค้าที่ลูกค้าเอามานี่เป็นอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นกระดาษหนังสือเล่มนะครับพอดีผมจำได้นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษลังนะครับกระดาษลังที่เอามาก็ไม่ควรจะชื้นมากนะครับ เพราะถ้าชื้นมันก็จะทำให้เราต้องตัดน้ำหนักนิดหนึ่งนะครับ ว่า น้ำมันก็มีผลต่อน้ำหนักอะเนาะ ตัวต่อมาก็น่าจะเป็นแก้วนะครับตัวนี้เป็นแก้วขาวนะครับลูกค้าก็ ทำการ ระบุไว้ที่ ที่ตำแหน่งที่เขามัดนะครับเขาจะ ผูกแก้วไว้ด้วยนะครับเขาก็คัดมาอย่างดีนะครับส่วนใหญ่ เจ้านี้น่าจะเป็นรถเล่นะครับนี่ก็เป็น แก้วขาวนะครับ ผมก็ ทำการลงปกติเหมือนกับคนงานนะครับเพราะว่าผมก็เคยทำตามปกติอยู่แล้วครับตอนเปิดร้านใหม่ๆนะครับสำหรับเถ้าแก่มือใหม่นะครับ เปิดร้านใหม่ๆเราต้องลงมือทำเองครับแต่ตอนนี้ผมก็ พอมีลูกน้องบ้างแล้วแต่เราก็ ต้องทำบ้างนะครับถ้าถ้าลูกค้ารีบอะไรพวกนี้หรือลูกน้อง ไม่ว่างนะครับเราก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับเราก็ออกมาทำบ้างนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น แก้วแดงนะครับแก้วแดงก็ก็เอาบรรยากาศมาฝากนะครับสำหรับ ลูกค้าบางท่านนะครับหรือว่า ผู้ติดตามใน YouTube นะครับบางท่าน ก็อยากทำธุรกิจรับซื้อของเก่านะครับ ก็มาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่ามันเหนื่อยเหนื่อยไหมหรือว่า อ่ายากง่ายขนาดไหนครับแล้วก็ใช้แรงงานขนาดไหนนะครับ ผมก็จะทำสาธิตให้ดูนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกใส อ่าลูกค้าก็ แยกแล้วก็บรรจุ ถุงมาให้เลยครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ ควรที่จะเทคัดนะครับ เทใส่สุ่มนะครับแล้วก็ คัดพลาสติกรวมคัดน้ำคัดอะไรพวกนี้ออก นะครับ ตัวไหนที่มีน้ำแล้วก็เทออกนะครับตัวไหนที่เป็น พลาสติกรวมแล้วก็แยกนะครับเพราะว่าพลาสติกรวมราคาก็จะต่ำนะครับแล้ว ไม่ใช่ราคาต่ำอย่างเดียวนะครับ ก็คือชนิดของ พลาสติกมันก็ต่างกันนะครับมันไม่สามารถที่จะไป บดแล้วก็ไปหลอมรวมกันได้นะครับ ถ้าเขาบดหลอมรวมกันนะครับเวลาขึ้นรูปพลาสติกหรือว่าเอาไปใช้งาน ขึ้นรูปผลิตภัณฑ์มันก็ไม่สามารถที่จะ เข้ากันได้เลยนะครับก็เป็นทางเทคนิคของ พวกพลาสติกนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะ แยกนะครับแยกโดยร้าน ที่เขารับบดโดยเฉพาะนะครับตรงนี้ก็ช่างพลาสติกใสนะครับส่วนใหญ่เราก็ใส่สุ่มนะครับ คนจดสินค้าก็จะต้องลบสุ่มออกด้วยนะครับ บางท่านก็เห็นสุ่มตามร้านของเก่าก็ยังงงนะครับ ว่าเขามาทำอะไรเขาเลี้ยงไก่ไหมก็ ก็อย่างที่เห็นนะครับเขาก็ใช้งานมันสะดวก แล้วก็เบาครับในงาน ที่จะเอามาใช้งานในการ เทผลิตภัณฑ์ลงแล้วก็ เทขยะลงไปแล้วก็คัดอะไรพวกนี้นะครับก็ มันมันมีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็สามารถใส่ได้เยอะนะครับเหมาะกับ การเอามาคัดพวกนี้ครับไม่ได้มาเลี้ยงไก่นะครับ ครับจานนี้ก็ส่วนใหญ่ปัจจุบันนะพลาสติกใสก็ เป็นที่นิยมใช้นะไม่ใช้พลาสติกขุ่นเนาะ ในการพวกน้ำดื่มพวก โค้กอะไรพวกนี้น้ำ โออิชิอะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ใช้พลาสติกใสนะครับ พลาสติกใสที่นิยมก็คือพลาสติกใสเลยนะครับแล้วก็มีฉลากอะไรพวกนี้ ส่วนในตัวพลาสติกเขียวหรืออะไรพวกนั้นก็มีบ้างครับแต่ว่า ไม่เยอะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกรวม พลาสติกรวมก็จะมีบางตัวที่ที่ไม่ใช้ครับเราคือ คือคือไม่ได้เอานะครับบางเราก็จะทำการคัดนะครับ ในพวกตะกร้าพวกอะไรพวกนี้มันเป็นพลาสติก รวมที่สามารถนำไปบดแล้วก็ เอาไป ทำผลิตภัณฑ์ต่อได้เลยนะครับตะกร้าผลไม้พวกนี้ตะกร้าผลไม้บางตัวก็ไม่ได้นะครับที่มาจาก ประเทศจีนนะครับพวกตัวขุ่นๆนะครับถ้าตัวใสๆก็สามารถเอามารีไซเคิลได้นะครับตัวขุ่นๆตาม ทางร้านเราไม่ได้รับนะครับเพราะว่ามันมีจำนวนน้อยแล้วก็ มันต้องใช้ จำนวนเยอะๆเขาถึงจะผลิตให้ได้นะครับถึงจะเอาไปบดได้ แต่ตามร้านตามอำเภอก็ไม่ได้ไม่ได้รับเลยครับถ้าเป็นพลาสติก ตะกร้าผลไม้ขุ่นๆนะครับ ตะนี่นี่ก็เป็นพลาสติกรวมนะครับลูกค้าก็ใส่ ถุง มาใหญ่นิดนึงนะครับขวด ฝาดำนะครับบางบางทีเขาก็ไม่ไม่รับนะครับฝาดำราคามันจะถูกนะครับ ถ้าราคาพลาสติกรวมตกแล้วฝาดำส่วนใหญ่เขาก็จะไม่รับให้นะครับ ครับแล้วก็ใส่สุ่มแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะครับแล้วก็ ลบสุ่มนะครับสำหรับคนที่จดนะครับแล้วก็จะมีคนจดแล้วก็ ร้านเราจะใช้ระบบคอมพิวเตอร์นะครับในการคิดแล้วก็เก็บข้อมูลลูกค้าทุกอย่างนะครับเรามีใบอนุญาตอะไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการเก็บข้อมูลการซื้อขาย ตลอดนะครับลูกค้าสามารถมาทวนสอบแล้วก็มาถ้าเกิดข้อผิดพลาดก็เข้ามาถาม กับทางบัญชีทางเสมียนได้เลยนะครับว่า ทำไมของหายอะไรพวกนี้มันก็เกิดขึ้นบ่อยนะครับเพราะว่าจำนวนมันเยอะ แต่เราสามารถทวนสอบได้แล้วก็แก้ปัญหาได้ให้ลูกค้าได้เกือบทุก กรณีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นช้างเขียวนะครับ ช้างเขียวก็จะต้องใส่เฉพาะช้างเขียวมานะครับ เจ้านี้คัดมาอย่างดีมันก็ง่ายสำหรับการลงนะครับ แล้วก็จะได้ราคาด้วยนะครับถ้า ถ้าปนกันมาโหนี่ ถ้าปนกันมาในบางคันนี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งยังลงไม่เสร็จนะครับถ้า ถ้ารถเยอะๆนี่บางทีลูกค้าเยอะๆเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้นะครับก็ปฏิเสธที่จะรับลูกค้าไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นการคัดมาก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับในการนำมาส่งแล้วก็ก็ฝึกคัดในบ้านทำให้ ง่ายต่อการจัดเก็บแล้วก็ สามารถเพิ่มมูลค่าเป็นรายได้สำหรับลูกค้าได้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณมากครับถ้าสนใจยังไงก็ ดูในเพจปราบขยะพิมายหรือดูในอสอบถามมาที่เบอร์โทรตาม ในคลิปนี้ได้เลยครับขอบคุณมากครับ